ปัญหาและเฉลยวิชาพุทธานุพุทธประวัติ นักธรรมชั้นเอก ข้อที่ 1 พระโพธิสัตว์เมื่อจะจุติลงสู่พระครรภ์พระมารดา เสด็จมาจากไหน เฉลย เสด็จมาจากดุสิตพิภพ ข้อที่ 2 บุคคลผู้เป็นสหชาติของพระศาสดา ที่บรรลุพระอรหันต์ และหลังพุทธปรินิพพานมีใครบ้าง เฉลย ผู้บรรลุพระอรหันต์ก่อนพุทธปรินิพพาน มีพระนางพิมพาเถรี และพระกาลุทายี และพระกาลุทายิเถระ ผู้บรรลุพระอรหันต์หลังพุทธปรินิพพานมีพระอานนท์เถระ และพระฉันนะเถระ ข้อที่ 3 พระมหาบุรุษ ทรงดำเนินด้วยพระบาทเจ็ดก้าว หลังจากประสูติใหม่ๆ เรื่องนี้สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงถอดความว่าอย่างไร เฉลย ทรงถอดความว่าน่าจะได้แก่ทรงแผ่พระศาสนาได้แพร่หลายในเจ็ดชนบท ได้แก่ 1. กาสี กาสีกับโกศละ 2. มคธะกับอังคะ 3. สักกะ 4. วัชชี 5. มัลละ 6. วังสะ 7. กุรุ ไปข้อที่ 4 ปฐมสาวกกับปัจฉิมสาวกคือใคร ได้ฟังพระธรรมเทศนาครั้งแรกว่าด้วยเรื่องอะไร เฉลย ปฐมสาวกคือพระอัญญาโกณฑัญญะ ฟังพระธรรมเทศนาว่าด้วยเรื่องว่าด้วยที่สุดสองอย่างและมัชฌิมปฏิปทา ปัจฉิมสาวกคือสุภัททปริพาชก ฟังพระธรรมเทศนาว่าด้วยเรื่องว่าด้วยพระอริยบุคคลทั้งสี่ประเภท มีอยู่เฉพาะในพระธรรมวินัยที่มีมรรคมีองค์แปด พระอานนท์ ข้อที่ 5 พระอานนท์ได้รับเลือกให้เป็นพุทธอุปัฏฐากในเวลาก่อนหรือหลังบรรลุเป็นพระโสดาบัน ได้รับยกย่องจากพระศาสดาว่าเป็นเอตทัคคะในทางใดบ้าง เฉลย หลังบรรลุเป็นพระโสดาบัน ในทางเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ที่เป็นพหูสูต มีคติ มีสติ มีทิฏฐิ และเป็นอุปัฏฐาก ข้อที่ 6 การอุปสมบทสำหรับพระภิกษุในพุทธกาลมีทั้งหมดกี่วิธี อะไรบ้าง ในปัจจุบันใช้วิธีใด เฉลย มี 3 วิธีคือ 1. เอหิภิกขุอุปสัมปทา 2. ติสรณคมนูปสัมปทา 3. ยติจตุตถกรรมอุปสัมปทา ใช้ยติจตุตถกรรมอุปสัมปทา ข้อที่ 7 ในพุทธกิจจกถา พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์ ด้วยทรงมุ่งประโยชน์อะไร เฉลย ทรงมุ่งประโยชน์ทั้งสามคือ 1 ทิฏฐธัมมิกัตถประโยชน์ คือประโยชน์ที่จะพึงได้ในปัจจุบัน 2. สัมปรายิกัตถประโยชน์ คือประโยชน์ที่จะพึงได้ในภายหน้า 3. ปรมัตถประโยชน์ คือประโยชน์อย่างยิ่ง ได้แก่วิมุตติ ความหลุดพ้นพิเศษ ข้อที่ 8 พระพุทธองค์ทรงเลือกเมืองกุสินาราเป็นสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพานด้วยเหตุผลอันใด เฉลย ด้วยเหตุผลคือ 1. จะเป็นเหตุเกิดแห่งมหาสุทัสสนสูตร 2. จะได้โปรดสุภัททปริพาชก ผู้เป็นพุทธเวไนยะ 3. จะได้ป้องกันการรบครั้งใหญ่ เพื่อแย่งชิงพระบรมสารีริกธาตุ ข้อที่ 9 พระเถระรูปใดได้รับการยกย่องจากพระศาสดาว่าเป็นเอตทัคคะ ดังต่อไปนี้ ก ทรงทิพจักษุญาณ ข ยังตระกูลให้เลื่อมใส ค เป็นธรรมกถึก ฆ ระฆังผู้ทรงจีวรเศร้าหมอง ง ผู้เป็นขิปปาภิญญาตรัสรู้เร็ว ก ทรงทิพจักษุ พระอนุรุทธเถระ ข พระกาลุทายีเถระ ยังตระกูลให้เลื่อมใส ข้อ ค พระปุณณมันตานีบุตร เป็นธรรมกถึก ฆ ระฆัง พระโมคคลาสเถระ ผู้ทรงจีวรเศร้าหมอง งองู พระพาหิยทารุจีริยะ ผู้เป็นขิปปาภิญญาตรัสรู้เร็ว ข้อที่ 10 พระมหากัสสปะเถระชักชวนภิกษุทั้งหลายให้ทำสังคายนาครั้งแรก เพราะปรารภเหตุอะไร เฉลย เพราะปรารภเหตุสองประการคือ 1. ระลึกถึงคำของสุภัททวุฒบัญชิต กล่าวจ้วงจาบพระธรรมวินัย 2. ระลึกถึงอุปการะคุณของพระผู้มีพระภาคที่มีอยู่แก่ตน